วันที่หนึ่งของการโกนหนวดนะครับ
วันที่สองของการโกนหนวดนะครับ
สาม วันที่สามของการโกนหนวดครับผม
วันที่สี่ของการโกนหนวด วันที่ห้าของการโกนหนวดครับผม
วันที่หกของการโกนหนวดครับ วันที่เจ็ดของการโกนหนวดครับ วันที่แปดของการโกนหนวด
วันที่เก้าของการโกนหนวดครับ
วันที่สิบของการโกนหนวดครับ วันที่สิบเอ็ดของการโกนหนวด วันที่สิบสองของการโกนหนวด วันที่สิบสามของการโกนหนวด วันที่สิบสี่ของการโกนหนวด
วันที่สิบห้าของการโกนหนวดครับผม วันที่สิบหกของการโกนหนวดครับผม
วันที่สิบเจ็ดของการโกนหนวดครับผม
วันที่สิบแปดของการโกนหนวดครับผม
วันที่สิบเก้าของการโกนหนวดครับผม
วันที่ยี่สิบของการโกนหนวดครับผม
วันที่ยี่สิบเอ็ดของการโกนหนวดครับผม
วันที่ยี่สิบสองของการโกนหนวดครับผม
วันที่ยี่สิบสามของการโกนหนวดครับผม วันที่ยี่สิบสี่ของการโกนหนวดนะครับผม